ถามได้ค่ะถามได้ ล่าสุด มันมี ex prime minister ที่ยังไม่ได้เข้าคุกอ่ะแต่ตัวพ่อเข้าไปแล้วอ่ะล่าสุดพยายามที่จะขุดตัวเองขึ้นมาจากเตียงเสร็จแล้วปุ๊บก็ไปปล่อย speech เพื่อที่จะปลุกระดมสมาชิกพรรคไม่ให้ย้ายพรรคย้ายแพงแล้วก็บอกว่าจะต่อสู้ต่อไปแล้วก็ บอกว่าตัวเองแล้วก็พรรค ของตัวเองของพ่อตัวเองนั้นเนี่ยปรากฏว่า โดนอเปหีออกจากตำแหน่งเนี่ยนะคะไปแล้วประมาณ5 คน 6 คนวสละประเทศนี้บ้านนี้ ยกให้เนี่ยพรรคตัวเองแพงตัวเองนั้นน่ะเป็นได้แค่ฝ่ายค้านแล้วก็อย่างนั้นอย่างนี้ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยที่ผู้ที่ก่อรัฐประหารนั้นเนี่ยนะไม่ได้มีการเนี่ยถูกเข้าคุกเลย something like that นี่อีหอยหลอดกูได้ข่าวว่ามึงเนี่ยออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปเนี่ยเพราะว่ามึงเนี่ยไปทำกระบวนการเนี่ย ขายชาติไปทำกระบวนการเอาความลับของชาติไปขายเพราะฉะนั้นผิดจริยธรรมผิดความซื่อสัตย์ไม่ได้เกี่ยวกันกับบรรดาพวกก่อรัฐประหารเฮ้ยอีสึ่งตึงมึงเนี่ยได้รับการแต่งตั้งมาจากรัฐสภาเป็นนายกรัฐมนตรีเขาโหวตกันมาแล้วไอ้พวกที่สภาที่โหวตกันมาเนี่ยน่ะก็เป็นนะคะ ก็เป็นไอ้พวกที่ มันมี ex prime minister ที่ยังไม่ได้เข้าคุกอะ อะไรเนี่ย อ๋อทำเป็น อ๋อจะทำคู่กัน
ไม่มันเหลือไงมันมีคิงกับควีนมันเหลือ
อ๋ออันนี้ควีน อ๋อ แหมก็ไม่บอกตัวเอ้ย แหมจะไม่ผัวมาแอลมาแอล แอลผัวมาแอลเห็นไหมผัวมาแอลแล้วก็เอาอีเนี่ยเอาสติกเกอร์มาติดให้มี king กับ queen อันนั้นสติกเกอร์ king อันนี้สติกเกอร์ queen อ๋อเอามาใส่ให้เรา แล้วก็ไม่บอก เธอเข้าใจไหม ล่าสุด ex prime minister ที่มีพ่อเข้าคุกอ่ะออกมาปลุกระดมสมาชิกพรรคตัวเองระหว่างที่ประกาศชื่อนั้นปรากฏว่าไอ้ตัวที่ประกาศชื่อเนี่ยปรากฏไปโผล่สวมเสื้ออยู่อีกพรรคหนึ่งแล้ว <laughs> โอ้ยอันที่หนึ่งขณะเดียวกันเนี่ยยังไม่รู้ตัวอีกว่าการที่เราเนี่ยโดนออกจากตำแหน่งนายกเพราะว่าข้อหาเกี่ยวกับการขายชาติเกี่ยวกับการเอาความลับของชาติไปให้กับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ผู้รุกรานเรานั้นเนี่ย ผิดข้อหาทั้งจริยธรรมแล้วก็ผิดทั้งความซื่อสัตย์นั้นเนี่ยจะต้องมีโทษอาญาถึงขั้นจำคุกเราควรจะต้องลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคด้วยแต่อีนี่ไปเอาสมาชิกพรรคมาแล้วก็จัดอีเวนต์เมื่อวานแม่งปลุกระดมคนขึ้นมาบอกว่าจะต้องต่อสู้นู่นนี่นั่นจะเอา200คนเอาอีนี่ลดจาก300เหลือ200ตั้งแต่เมื่อไหร่ สำคัญอีกเวลาหนึ่งก็คืออะไรรู้ไหมสำคัญก็คือว่าพ่อมึงเนี่ยติดคุกเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกันกับรัฐประหารมึงเลิกขายความว่ามึงเป็นประชาธิปไตยและพวกมึงถูกกระทำโดยรัฐประหารได้แล้วพ่อมึงเนี่ยนะเอากลับมาเนี่ยก็เพราะไอ้พวกรัฐประหารนั่นแหละแล้วพ่อมึงก็เป็นมิตรสหายอันดีกับไอ้พวกรัฐประหารแล้วพ่อมึงเนี่ยติดคุกเนี่ยเพราะว่าพ่อมึงเนี่ยกระทำความผิดข้อหาคอร์รัปชันประเทศชาติคือโกงชาติ3คดี4คดี ขณะเดียวกันเนี่ยนายกรัฐมนตรีแต่ละคนแต่ละคนของพวกเธอเนี่ยกระทำความผิดและก็เหยียบตีนตัวเองทั้งสิ้นอย่างเช่นกรณีของเศรษฐีทวีไส้นั่นก็เป็นเพราะทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญทำผิดกฎหมายอาญาของแผ่นดินนั่นคือเสือกไปแต่งตั้งรัฐมนตรีที่ไม่มีคุณสมบัติไปเป็นรัฐมนตรีอีนี่ก็ต้องโดนเหมือนกันข้อหาจริยธรรม ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีของคนอื่นที่มาเป็นนอมินีแทนพ่อเธอโดยเฉพาะอาเธอยิ่งย้วยแซ่อวยนั่นคือข้อหาคอร์รัปชันประเทศชาติโกงจำนำข้าวจนชาวนาต้องตุยเย่ไปไม่รู้กี่ศพต่อกี่ศพและจนป่านนี้ก็ยังชดใช้ ค่าเสียหายต่อโครงการที่โกงนั้นยังไม่หมดเลยแล้วชดใช้โดยอะไรชดใช้โดยงบประมาณภาษีประชาชนกูนี่แหละผ่านไป11ปียังชดใช้ไม่หมดเลย ขณะเดียวกันระหว่างที่เธอเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่รู้สี่ไม่รู้แปดไม่รู้สระแอดอะไรเลยเนี่ยปรากฏว่าก็นะไม่มีใครเอามือถือเนี่ยไปยัดใส่หูมึงให้โทรศัพท์หาฮุนเซนและฮุนเซนซึ่งเป็นผู้รุกรานประเทศนี้และฮุนเซนเป็นคนที่กระทำการก่ออาชญากรสงครามกับประเทศเราและประชาชนเราทหารเราตุยเย่ไปทั้งหมดประมาณ30กว่าศพแล้วและจนป่านนี้อีฮุนเซนก็ยังไม่เลิกไม่ลาวาศอกและขณะเดียวกันมึงเสือกเอาความลับของประเทศเราไปให้กับผู้รุกรานซึ่งก็คืออีฮุนเซนขณะเดียวกันประชาชนไทยของมึงเนี่ยตุยเย่ไปแต่ขณะฮุนเซนยังอยู่และประชาชนของขแมรไม่ได้ตุยเย่สักคนหนึ่งยกเว้นทหารของมันที่มาลุกรานประเทศไทยเรา โดยสรุปเลยก็คือ สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าการกระทำทุจริตต่ออำนาจหน้าที่และการใช้อำนาจในทางมิชอบและขณะเดียวกันก็เป็นการกระทำอันที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อประเทศชาติตนเองข้อหาที่โดนประมาณ 4-5 ข้อหาและล่าสุดปปช.กำลังตั้งอนุกรรมการสอบเรื่องนี้ อยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยยังโดนอีกหลายคดีทีนี้ถ้าเกิดเธอยังไม่ได้ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคหัวหน้าแปลงอะไรก็ตามแต่มึงก็แสดงฤทธิ์แสดงเดชไปเถอะแต่การที่มึงปลุกระดมเมื่อวานนี้ผิด ทั้งสิ้นผิดทั้งสิ้นคือผิดอะไรผิดตรงที่ว่ามึงพูดผิด แทนที่จะยอมรับความผิดนั้นขอโทษประชาชนยกมือไหว้เอาหัวโขกโต๊ะแล้วก็ยกมือไหว้ประชาชนขอโทษขอโพยแต่เสือกไม่ทำปรากฏไม่สำนึกไม่สำเนียกแต่กลับบอกว่า กรณีของนายกรัฐมนตรี6คนของพรรคแพงตัวเองนั้นเนี่ย เกิดการปล้นอำนาจโดยคณะรัฐประหารรัฐประหารบ้านพ่อมึงเหรอมึงเนี่ยกระทำความผิดเพราะมึงขายชาติไม่เกี่ยวกับรัฐประหารอีสึงตึง คุณมึงเนี่ยทำผิดในข้อหาเอาความลับของชาติไปขายแล้วกำลังตั้งคดีคุณอยู่และขณะเดียวกันเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพิพากษาอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาเลย 4-5 แผ่นของศาลรัฐธรรมนูญมึงอ่านให้แตกอีนี่ไม่ใช่อ่าน4บรรทัด ไม่ได้อ่าน4บรรทัด สำคัญที่สุดก็คือคำสั่งผู้พิพากษาคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญไม่มีใครไปนั่งลอกแล้วไม่ต้องเอาไปลอกมึงนั่งอ่านเอาเองอีควายอ่านให้แตก ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่เข้าคุกไปกับนายกรัฐมนตรีที่หนีคุกไปกับนายกรัฐมนตรีที่โดนอภิหีออกจากตำแหน่งไปรวมทั้งหมด4คน5คนหรืออะไรของพวกมึงเนี่ยนะ ทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยพวกมึงเนี่ยเดินสะดุดหัวแม่ตีนตัวเองทั้งสิ้นเดินสะดุดเพราะความอหังการของตนเองทั้งสิ้นและที่สำคัญที่สุดมึงไปบอกอดีตเลขาธิการพรรคมึงด้วยไปบอกสมาชิกพรรคมึงด้วยว่าไอ้ที่มึงเนี่ยละลาบละล้วงไปด่าคนนั้นด่าคนนี้ ไปนินทาคนนั้นคนนี้ไม่ว่าจะเป็นฐานไหนยังไงไม่ว่าจะเป็นนินทาศาลหลักเมืองว่าอะไรไปนินทาเสาหลักเมืองว่าอะไรก็ตามแต่กูรู้หมดเลยดร.มัลลิการับรู้มาหมดเลยว่าพวกมึงในพรรคสมาชิกเพื่อควายมึงอะไปนินทาเสาหลักเมือง ไปนินทาเสาหลักเมืองว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้แล้วอย่างนี้ทั้งหมดไม่เกี่ยวกับเสาหลักเมืองทั้งหมดเกี่ยวกับหัวแม่ตีนมึงเดินผิดพลาดเอาเองไม่เกี่ยวกับเสาหลักเมือง โอ้ยสึ่งตึง จนจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่อยู่แล้วจนกระทั่งต้องไปนั่งอยู่คุกทั้งพ่อทั้งลูกแล้วยังไม่สำเนียกอีกอีสึ่งตึง พวกมึงทั้งพ่อลูกเนี่ยคดีเนี่ยเกี่ยวกับการเนี่ย ประพฤติปฏิบัติของพ่อมึงอะโกงชาติส่วนของมึงเนี่ยไม่รู้ว่าโกงหรือไม่โกงแต่ที่แน่ๆเขากำลัง มีการไปยื่นข้อกล่าวหามึงแล้วกรณีโกงอะไรโกงงบประมาณแผ่นดินมาตรา144มาตรา144โทษเนี่ยจำคุก นอกจากนั้นแล้วก็ยังต้องมีการชดใช้ในระยะ20 ปีเพราะฉะนั้น144เนี่ยเขากำลังอยู่ในคณะกรรมการอนุในชุดของปปช.อยู่ถ้าพ้นจากปปช.ไปสู่ศาลเมื่อไหร่นั่นน่ะมึงก็จะเข้าสู่กระบวนการจะเข้าคุกแหล่ไม่เข้าคุกแหล่ด้วยข้อหามาตรา144การปล้นงบประมาณ เอาไปแจกผิดประเภทผิดรัฐธรรมนูญผิดกฎหมายผิดพรบการเงินการคลังแล้วนั่นแหละจะต้องรับผิดชอบทั้งครม.ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นใครก็ตามแต่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะต้องเข้าคุกอีกคนนึงสองพ่อลูกเข้าคุกเนี่ยมันเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับชาติเกี่ยวกับการโกงชาติไม่ได้เกี่ยวกันกับรัฐประหารอีสึงตึง และอีกคนที่มาไอคนที่เคยรัฐประหารนั่นแหละเขาเอาพวกมึงกลับมาเนี่ยก็เพราะว่าถ้าไม่มีคณะรัฐประหารคณะนั้น จะกี่ปอก็ตามแต่ พาคนไปโหวต ให้นายกของมึงเป็นนายกรัฐมนตรีพ่อมึงก็ไม่ได้กลับมาหรอกถูกไหมล่ะขณะเดียวกันพ่อมึงกลับมาเสือกสร้างปัญหาต่อ ก่อปัญหาเพิ่ม มันก็เลยจบที่ แบบนี้ดีไม่ตุยเย่ โทษเขาไปหมด ความผิดของตัวเองเนี่ย
แค่ม้วนๆเฉยๆ
อะไรนะ
มันเหนื่อยเปล่าแพ็คอย่างนั้นอ่ะหนูม้วนๆแล้วก็เอาใส่แบบนี้ก็ได้จะได้เร็ว
เขาบอกว่าม้วนม้วนม้วนอย่างเงี้ยพอได้อ่ะ ม้วนต่อไปม้วนม้วนแปะใส่ม้วนม้วนแปะใส่เพราะอันนี้มันเล็กไง มันคุ้มค่าแล้วเวลาเขาก็หยิบใส่กล่องได้เลย อ่ะม้วนม้วนม้วนแปะ จบ อ่ะไปเร็วดี อันนี้มันเล็กอันนี้ใส่ได้ ไปเดี๋ยวลุงจะพาไปเที่ยวผับลุงบอก ลุงนัทบอกเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวผับ พาไปเที่ยวผับผู้ชายไปไหม ไม่ไปไม่ชอบเนาะ ชอบอะไรนะน้ำตก ชอบน้ำตกบ่อเบี้ยเหรอ วันนั้นไปทำอะไรน้ำตกบ่อเบี้ย
ไม่ได้ไปแต่ว่าฝนตก
ฝนตกซะก่อนอุ้ยฝนตกไม่ควรไปเที่ยวน้ำตกนะหินลื่น สวัสดีทุกคน นี้เรามีพนักงาน ออฟฟิศเราเพิ่มมาหนึ่งคน มีพนักงานออฟฟิศเพิ่มมาหนึ่งคน พนักงานออฟฟิศของเรานะคะจะเป็นหนุ่มน้อยหน้ามนภูริบุญมีตระกูล ภูริบุญมีตระกูล ภูริบุญมีตระกูล ปิดเทอม สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คือมันสึ่งตึงอ่ะมึงไปนั่งคิดตั้งนานไหม นั่งคิดนานไหมจะมาจัดอีเวนต์เนี่ยจัดอีเวนต์ในการเปิดตัวผู้สมัครทั้งที่ยังไม่ถึงใกล้เวลายุบสภาเนี่ยแม้เปิดตัวผู้สมัครไปบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเอา300เขต400เขตเมื่อก่อนนี่แลนสไลด์ ปิดสวิตช์3ปปิดสวิตช์สวคนไทยมีกินมีใช้มีเขียดมีสังกะสีไปพร้อมๆกันค่ะเป็นยังไงล่ะมึงพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยประชาชนยังไม่ทันได้มีเขียดมีสังกะสีไปกินเลยแต่ปรากฏว่ามึงเนี่ยก็ดูแลพ่อมึงแล้วก็ดูแลลุงมึง uncle อย่างเดียวเลยอ่ะ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเวลานี้นะคะ มาค่ะมาค่ะมาค่ะและใครก็ตามแต่ที่อยากจะได้ตัว อยากจะแนะนำตัวนี้นะคะ ตะกร้า15นะคะ ตะกร้า15จะเป็นตะกร้าที่ ตะกร้า15นะคะจะเป็นตะกร้า ตัว eye gel ทุกคน eye gel ดร.มัลลิกามันเลิศมากนะทุกคน eye gel มันเลิศมากนะแม่ eye gel ตัวนี้มันเลิศมากนะ eye gel นะมีสารสกัดมาจากประเทศเยอรมนีเรียกว่าลิฟโตนินเรียกว่าลิฟโตนิน ลิฟโตนินเอ็กซ์เพรสค่ะลิฟโตนินเอ็กซ์เพรสนะคะจะเป็นสารสกัดที่มาจากสาหร่ายสีแดงจากท้องทะเลนะคะซึ่งสาหร่ายสีแดงนั้นนะคะจะเป็นพืชจากท้องทะเลซึ่งสาหร่ายสีแดงเรียกว่าสารสกัดที่ได้มาคือลิฟโตนินเอ็กซ์เพรสสารเอ็กซ์เพรสตัวนั้นนะคะมันจะมาจากประเทศเยอรมนีซึ่งลิฟโตนินเอ็กซ์เพรสนะคะเวลาเราเนี่ยนะคะ ทาไปตรงใต้ตาซึ่งใต้ตาเราคล้ำใต้ตาหมองใต้ตาดำใต้ตามีถุงใต้ตาค่อนข้างที่จะย้วยๆนะคะตาแห้งตาเหียดตาเหี่ยวตาไม่ดีไม่เกี่ยวกับตาถั่วแต่ว่าตัวนี้นะคะสามารถทารอบดวงตาได้เลยลิโตนินเอ็กซ์เพรสนะคะตัวนี้นะคะ590 บาทคนอื่นขาย790เราไม่ขายขายที่15 กรัม590 บาทค่ะและมันจะมีหัวแม่เหล็กให้ด้วยมันจะเป็นหัวเหล็กนะคะ มันจะเป็นหัวเหล็กนะทุกคนมันจะเป็นหัวเหล็ก นะคะทุกคน มันจะเป็นหัวเหล็ก มันจะเป็นหัวเหล็กให้ เดี๋ยวดร.จะ แนะนำเอาแล้วตัวนี้อยู่ไหนวะ ที่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ที่มันอยู่ตรงนี้ไปไหนวะมันที่มันอยู่ตรงนี้ไม่มีอ่ะ หายไปไหนอีก อันนี้ฉันพกไว้ ปกติมันอยู่ในนี้นะ สวัสดีเอาออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาวางไว้ในห้องน้ำหรือตรงไหนก็ตามแต่แนะนำให้เอาวางตั้งไว้แบบนี้นะคะเพื่อตัวสารสกัดเนี่ยมันจะนะคะเข้ามาอยู่ตรงรูปากของมันนะคะเวลาเราใช้มันจะง่ายนะคะแล้วก็เวลาบีบจากก้นกล่องนะคะดึงฝาออกแบบนี้นะคะแล้วก็บีบจากก้นกล่องบีบจากก้นโอ้ยบีบจากก้นกล่องแบบนี้แล้วอย่าบีบแรงเพราะบีบแรงปุ๊บมันจะออกมาปืดนะคะก็บีบออกมาจากต้นกล่องแบบนี้นะคะนี่นะคะคุณพี่ก็ค่อยๆบีบออกมาจากต้นกล่องเสร็จคุณพี่ก็ป้ายไปแบบนี้นะคะพอได้เจลบีบออกมาแล้วเอาหัวแม่เหล็กหมุนไปแบบนี้เลยนะคะหมุนไปแบบนี้เลยนะคะเท่ากับคุณพี่ก็จะได้แบบนะคะ ดูแลหนังตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยโอเคนะคะ คุณพี่สังเกตนะคะ ข้างที่ดรมัลลิกาลิปข้างที่ดรมัลลิกาทากับข้างที่ดรมัลลิกาทาเห็นไหมคะมันจะมีความตึงนะคะ ก่อนที่เราจะตัวตึงเราจะต้องใต้ตาตึงซะก่อน ก่อนที่เราจะไปตึงใส่ใครหนังตาเราต้องตึงซะก่อนนะคะ คุณพี่ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ จะเป็นช่วยบำรุงบำเรอหนังตาแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วเวลาเราบีบเจลออกมาแล้วบีบแค่ครั้งเดียว บีบเจลออกมาเป็นก้อนใหญ่แล้วก็วางไว้ เสร็จแล้วก็ใช้ตัวหัวแม่เหล็กเนี่ยนะคะ นวดไประหว่างที่เรานวดไม่ต้องบีบแล้วนะคะ ก็ใช้หัวแม่เหล็กนี้นวดนะคะ หัวเหล็กแบบนี้นะคะ เวลานวดมันจะทำให้ครีมเนี่ยเข้าไปตรงใต้ตาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มากกว่าเราใช้มือตัวเองนะคะ แบบนี้นะคะ ทุกคนแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ และตรงไหนก็ตามแต่ที่มีรอยน้ำมีร่องน้ำหมาก เราก็นวดไปได้นะคะ เอาตัวเจลเนี่ยวางเข้าไป นะคะ บีบตัวเจลวางเข้าไป บีบตัวเจลวางเข้าไปนะคะ บีบตัวเจลวางเข้าไปแล้วก็นวดได้เลยนะคะ บีบตัวเจลวางเข้าไปแล้วก็นวดนวดได้เนี่ยนวดนวดนวดได้ นวดได้เลย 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 ทุกคนจะ6 โมงแล้วอะทุกคนจะซื้ออาหารเย็นไหม สั่งได้เลยนะข้าวกล่องอาหารเย็นเอาไหม สั่งได้เลยเดี๋ยวพี่จ่ายตังค์สแกน แล้วก็สั่งเผื่อนะเรียนแกไปด้วย พี่โต้กินอะไรไหมอาหารเย็น สปาเกตตี้ไหม สั่งข้าวกล่องไปเลย ใบสั่งก็ได้หนึ่งกล่องสามสี่กล่องกล่องสั่งเผื่อนักเรียนแกด้วย สั่งได้วันนี้มันเย็นแล้วเนี่ย นี่ดูเห็นไหม นี่เห็นไหม เป็นไงเห็นไหมอันนี้ด้านนี้คือทานะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนดร.มัลลิกาเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะตัวนี้เรียกว่าลิฟต้า ตัวนี้เรียกว่าลิฟต้า eye gel ของดร.มัลลิกานะคะทุกคนตัวนี้จะเป็นหัวแม่เหล็กแบบนี้นะคะ ลิฟต้า eye gel นะคะทุกคน590 บาทเท่านั้นค่ะ590 บาท590 บาทนะคะราคาโปรโมชั่นย่อมเยาเข้าถึงได้ดีมาก ตัวนี้จะเป็น eye gel นะคะเหมาะสำหรับใครก็ตามที่มีปัญหาตาคล้ำตาดำนะคะนอนไม่พอแล้วตาคล้ำแล้วก็ตาดำใต้ตามีปัญหานะคะตาเหี่ยวตาแห้งตาเหี่ยวนะคะนอกจากนั้นใต้ตาเนี่ยนะคะแบบเพราะว่าบำรุงยังไงมันก็ยังเหี่ยวอยู่ประเภทอย่างนั้นนะคะแล้วสำคัญที่สุดนะคะตัวนี้เนี่ยมันจะมีสารสกัดอยู่4ตัวสารสกัดตัวไฮไลท์ของมันคือลิฟโตนิน Express ซึ่งเป็นสารสกัดนะคะจากสาหร่ายสีแดงจากนะคะเยอรมนีนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีธงชาติเยอรมนีอยู่ตรงนี้เพราะว่าจะมีสารสกัดเราจากเยอรมนีนะคะทุกคนและทีนี้ตัว Lifting Express นะคะมันจะช่วยทำให้ใต้ตาเนี่ยนะคะมันบำรุงใต้ตาแล้วก็ถุงตาใหญ่ถุงตาดำถุงตาคล้ำถุงตามีปัญหาถุงตามันแบบ กระยุกกระยือนะคะทุกคนสามารถที่จะลิฟต์ใต้ตาภายในเวลาเพียงแค่สั้นๆเองค่ะแล้วมันก็จะยิ่งดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นภายใน1ชั่วโมงจากขณะเดียวกันเนี่ยเพียงแค่พอเราทาไปก่อนที่เราจะแต่งหน้าไอตัวนี้ก็จะยุบลงเลยโอเคนะคะเทียบอันนี้คือข้างที่ดร.มัลลิกาทาส่วนข้างนี้คือดร.มัลลิกาไม่ได้ทาเห็นไหมคะ พอเราทาปุ๊บความแตกต่างจะเห็นความเรียบเนียนตึงนะคะจะเรียบเนียนตึงเห็นไหมคะมันจะตึงเลยเห็นไหมคะ โอเคนะคะสำหรับใต้ตาตึงค่ะตัวนี้ สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับใครที่ต้องการใต้ตาตึงวันนี้ไปไหนมาไหมวันนี้ไปงานแสดงเฟอร์นิเจอร์มาค่ะไปงานแสดงโฮมโปรเฟอร์นิเจอร์ค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะนั่นแหละ เป็นงานจัดแสดงเฟอร์นิเจอร์ค่ะไปงานจัดแสดงเฟอร์นิเจอร์มาไปดูต้นมะกอกแล้วก็ไปดู เฟอร์นิเจอร์จะเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์แล้วก็จะไปดู ขนาดไปดูเตียง ไปดูเตียงขนาดสั่งตัด นะคะไป survey ไปดูเฟอร์นิเจอร์มาค่ะไปดูเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ไปดูเพราะว่า คุณสามีเนี่ยเขาอยากจะได้เตียงตัดพิเศษ ก็คือขนาดประมาณ10เมตรปกติเตียงปกติมันจะเป็น6เมตรครึ่งใช่ไหม แล้วก็ฟูกปกติเขาเรียกที่นอนปกติมัน6เมตรฟุ้ง6เมตรครึ่งใช่ไหมแล้วถ้าเกิดจะเอาเตียงใหญ่ก็ต่อกันแล้วเขาไม่ชอบให้มันต่อเขาก็เลยอยากจะตัดพิเศษก็เลยไปเดินดูบริษัทใหญ่ๆซึ่งก็แบบเขาก็มีศักยภาพกันหลายบริษัทมากเลย ตอนนี้ก็เลือกไม่ถูก ตอนนี้บ้านเราต้องการเตียงใหญ่ขนาดแบบประมาณ10เมตรเพราะว่าเรามีน้องก๊อบแก๊ปด้วย เราไม่อยากเอาน้องก๊อบแก๊ป นอนใต้เตียงแล้ว ปกติน้องก๊อบแก๊ปชอบไต่มานอนบนคอเราแล้วเราก็จะต้องเหลือพื้นที่ให้น้องก๊อบแก๊ปเนี่ยได้นอนบนเตียงซึ่งปกติเขาจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าทีนี้มันก็เบียดกันมา11ปีแล้วพอเบียดกันมา11ปีทีนี้เราก็มีความรู้สึกเราอยากจะนอนห่างกันบ้างเข้าใจไหมก็เลยต้องไปเปลี่ยนขนาดเตียง6เมตรครึ่งไม่พอแล้วเราก็จะได้เปลี่ยนขนาดเตียงเป็น12ฟุต12ฟุตทีนี้12ฟุตอยากจะได้12ฟุตแบบประกอบกันเนี่ยนะคะแล้วประกอบกันเป็นเตียง12ฟุตเตียง10ฟุตแต่ว่าอยากจะได้ที่นอนที่มันทอเต็มผืน หลับเต็มตื่น ที่นอนทอเต็มผืนเนี่ยก็คือจะต้องเป็นที่นอนสปริงเราอยากได้สปริงที่นอนสปริงแบบ เต็มผืน ทั้งหมดเนี่ย10ฟุต10ฟุตหรือ12ฟุตขนาดเดียวกับเตียง ซึ่งมันจะเป็นขนาดใหญ่มากต้องไปสั่งตัดพิเศษซึ่งบริษัทแต่ละบริษัทเขาทำให้เราได้ แต่ว่าเขาจะต้องมาวัดขนาดพื้นที่เราซึ่งเราก็วัดขนาดไปให้เขาเอาและหลังจากนั้นปุ๊บมันมีปัญหาอีกก็คือเตียงจะเข้าประตูบ้านได้ไหม <laughs> ไอเตียงเนี่ยเอาไปประกอบเข้าประตูบ้านได้แต่อีที่นอนสปริงที่จะต้องเอาไปผืนใหญ่มาเลยเนี่ยมันเข้าประตูบ้านไม่ได้ คือมันต้องเอียงประมาณเตียงขนาดประมาณ10 เมตรเนี่ยเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลังขึ้นชั้นสองยังไงก็มีปัญหา สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเวลานี้ของดร.มัลลิกาดร.มัลลิกามาเปิดร้านขายของก่อนนะคะแล้วก็ตอนประมาณ3 ทุ่มเราถึงจะทอล์กโชว์กันวันนี้มีเวลาทอล์กโชว์ค่ะไม่มีใครมาเยี่ยมวันนี้ จัดไปเลยค่ะทุกคน เข้าทางหน้าต่าง เข้าทางหน้าต่างต้องใช้เครนยก ซึ่งปรากฏว่าบ้านเราต้นไม้เต็มไปหมด อีเครนเนี่ยไม่รู้ยกเนี่ยเข้าไปได้หรือเปล่า รถเครนจะเข้ามายก ข้ามต้นไม้ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นจะต้องให้ ผู้จัดการเนี่ย มาดูสถานที่จริง ต้องดูสถานที่จริงก่อน ถึงจะรู้ ตอนนี้ก็เลยเราก็เลยได้คำตอบคร่าวๆ ว่าเราต้องทำยังไง ที่เหลือนอกจากนั้นก็คือคุณนัทเขาจะไปดูพอดีว่าเราจะไปดูต้นมะกอก คือเราอยากจะได้ต้นมะกอกคือต้นไม้เราเต็มบ้านไปหมดแล้วนะต้นไม้100 ปี60 ปีแต่เราอยากจะได้ต้นมะกอก1,000 ปี เราอยากจะได้ต้นมะกอก1,000 ปี มาไว้ที่ ข้างสระว่ายน้ำบ้านเรา เราก็เลยไปดูต้นมะกอก แต่ทีนี้เราก็เลยเช็คว่าเอ๊ะต้นมะกอกเนี่ยมันต้องการแดดมากๆใช่ไหมหรืออย่างไร แล้วทีนี้ถ้าเกิดมันเอามาวางไว้แล้วมันจะตายไหม ซื้อมาตั้งแพงแล้วเอามาตั้งแล้วเกิดมัน ดูแลไม่ดีแล้วมันมีปัญหาแล้วมันจะคุ้มไหมอะไรเงี้ย ก็ไปเดินเล่นกันอ่ะ ก็ตามภาษานะ กินยังไม่กินเหรอเฮ้ยมันอร่อยนะเนี่ย เดี๋ยวไปนั่งกินกัน พี่โตไปยกขึ้นมากองไว้สัก10-20 อันสิ เท็ดนี้เสียเวลาก้มมันเมื่อย ก้มหยิบก้มหยิบ อ่ะมาเลยค่ะทุกคน สำหรับใครที่ เดี๋ยวเปิดอีกอัน
ครับตอนนี้
เดี๋ยวเปิดอีกบ้านหนึ่ง เดี๋ยวเปิดช่อง8อีกช่องหนึ่งดีกว่า เปิดช่อง8อีกช่องหนึ่ง สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเวลาดร.มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์นอ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบับเบิ้ลหน่อย
ขอบับเบอร์หน่อย อันนั้นยังไม่เสร็จเหรออะไรอ่ะ
ยังไม่เสร็จ
ฮะ
ยังไม่เสร็จ
ได้เหรอ
ไม่ปิด
เอาเหรอ อันเมื่อกี้เหรอหรือไง
อันนี้ตั้งแต่เมื่อเช้า
เหรอ
เพราะว่าเคลียร์แนวหน้า
แนวหน้า
มันเยอะ
อ๋ออันนี้เอามาดิเดี๋ยวพี่ช่วย
จะหมดแล้ว
มันจะหมดแล้ว
เหลืออีก จะหมดแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวมา สวัสดีทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเอามีอีก25อค่ะ ไม่ใช่25หรอก มีอีก9อันนี้9
เปียกเนาะ อันนี้กล่องเขียว กล่องน้อย กล่องเขียวตรงบันไดเอามา ไม่มีสีแดง
วันนี้วันที่อะไรอ่ะเราไปขายของที่ Workpoint วันที่10ใช่ไหม
ใช่
โปรเขาโอเคหรือยังโปร
โอเคแล้ว
หนูเปิดปิดอีกอันนึงให้พี่หน่อย มันหาไม่เจออีกอันนึง
ครีมหมดเหรอครีมคือ3หมดได้
อะไรหมด
ครีมที่แถว
เอาแพ็คครีมก่อนพี่โต ต่อไปแพ็คครีมก่อนพี่โตครีมหมด สวัสดีทุกคนมาทำงานกันอ่ะ เอาไปเอาครีมมา นี่ไงครีมอยู่นี่ไงครีมแบบสามอ่ะเหรอ
ใช่เดี๋ยวหนูให้น้อง
ลากมาอันนี้พอก่อน เอาครีมก่อนครีมแบบสามหมดกำลังมีออเดอร์เข้า
แนวหน้าสุดมาแล้วนะ เดี๋ยว เปลี่ยน
มัดแบบสาม สาม
ไม่หมดเลย
อันนี้พอไหม อ่ะอันนี้อันใหญ่สามกล่องสามกล่องแพ็คแม็กรวมกัน มาเอามานี่ช่วย สามสามสาม มันมองไม่เห็นเว้ยอันนี้มันไม่เห็นหนู เครื่องพิมพ์มันไม่อ่านเครื่องพิมพ์
ปิดเปิดใหม่แล้ว
สวัสดีทุกคนตอนนี้กำลังแพ็คของส่งกันอยู่แม้ว่าจะเป็นเวลา 18 นาฬิกาแล้วแต่ว่าขนส่งจะมารับตอนประมาณ 18 นาฬิกา 30 นาทีเราก็เลยต้องยังแพ็คอยู่สำหรับออเดอร์ที่มาตอนนี้เราจะส่งวันนี้ตอนประมาณ 18 นาฬิกา 30 นาทีแล้วเดี๋ยวขนส่งจะมารับเป็นล็อตสุดท้ายจ้ะขนส่งเนี่ยมารับของเราเนี่ยทุกๆ2ชั่วโมงค่ะ10 โมงแล้วก็12 โมงแล้วก็จากนั้นก็บ่าย2 โมงจากนั้นก็บ่าย4 โมง